มาดูลาลีกากันก่อนนะคะ ต้องมาที่คู่นี้ค่ะ
โอ้
ที่ 1 กับที่
โห
2 ตอนนี้เขาเจอกันบาร์เซโลนาเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะ
คนดูเกือบแสนเนี่ย
ใช่โหแล้วบรรยากาศคึกคักมากนะ
บรรยากาศ ยอด
แต่ว่าเป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนำไปก่อนจากคนนี้ราดาเมลฟาลเกานะ ไปกระตุกหนวดเสือก่อน
นะเนี่ยจะเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกนะฮะคนต่อไป
ใช่โหหลายทีมให้ความสนใจเป็นประตูที่ 17 ของเขาด้วยในฤดูกาลนี้นะ พอนำไปแล้วเนี่ยก็นำ5 นาทีเท่านั้นเองค่ะบาร์เซโลนามาตามตีเสมอได้ลูกนี้ยิงสวยมากเป็นอาเดโนคอเรอานะ
สวยงามมาก
ปั่น เข้าสามเหลี่ยมไปอย่างคลาสสิกบาร์เซโลนาก็ตีเสมอเป็น1-1
นี่ภาพช้าคุณผู้ชม
อีกทีหนึ่ง
สวยงามขนาดไหนแวบ
อุ้ยมันมุด พอดีเลย
นี่แหละเดี๋ยวจุฬาจะยิงแบบนี้ครับปีนี้
โอ้โหค่ะ
นะ
ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกบาร์เซโลนาก็แซงเป็น2-1ค่ะ
แน่นอน ครับ
แล้วบอกแล้ว บาร์เซโลนาเนี่ย
อย่าไปกระตุกหนวดเสือครับ
ถูก และก็หลังจากนั้นในครึ่งหลังนะคะก็ได้เวลาของเขาคนนี้ค่ะเลโอเนลเมสซี่นะคะยิงประตู
โอ้
3-1 แล้วก็เป็นประตูที่ 89 ในปีนี้เขาบอกว่าไม่ต้องเถียงกันไงบอกแล้วไม่ต้องเถียงกันว่าจะมีคนยิงเยอะกว่าเมสซี่เท่านู้นเท่านี้เดี๋ยวเมสซี่จัดให้
แล้ว
นี่ไงบอกแล้วก็ยังไม่พอนะนาทีที่ 88 โดนอีกค่ะบาร์เซโลนานำเป็น
โดนขโมย
4-1 จากเมสซี่คนเดิมแล้วก็เป็นประตูที่ 90 พอดีเลยในปีนี้ตอนนี้เป็นดาวซันโวอยู่นะนำอยู่ที่ 25 ประตูด้วย มาคู่ต่อไปกันดีกว่า
คู่ต่อไปก็เป็นเรอัลมาดริดพบกับเอสปันญ่อลนะครับ นัดนี้ก็มีผู้ชมเกือบ 80,000 คนนะฮะที่มาดริดก็เล่นไปได้ 30 นาทีครับปรากฏว่าทีมเยือนครับเอสปันญ่อลนำไปก่อนครับนี่จากประตูนี้โดยเซร์คิโอกาเซียนะครับ และหลังจากนั้นในช่วงทดเวลาครึ่งแรกเรอัลก็ตามตีเสมอได้นะครับจากซามีเกดิลานักเตะทีมชาติเยอรมัน ให้คริสเตียโนโรนัลโดที่วิ่งมาถึงบอลก่อน แวบนะครับถีบลูกนี้เรียกว่าถีบลูกถีบของโรนัลโด เป็นประตูที่ 14 ในฤดูกาลนะฮะ และหลังจากนั้นในครึ่งหลังเริ่มไปได้แค่ 3 นาทีนะครับเรอัลมาดริดก็ได้ประตูแซง 2-1 ดูจังหวะที่โรนัลโดนั้นพลิกตัวเปิดให้ โคเอนฟาวนะครับตั้งแต่ทีมชาติโปรตุเกสแวบเพื่อนร่วมชาติหลุดเข้าไป ยิงได้ไงนะฮะด้วยขวาเป็น 2-1 ครับก็น่าจะชนะแล้วเหลืออีก 2 นาทีจะหมดเวลา
ไม่น่าเลย
นะฮะจากลูกเตะมุม เดี๋ยวดูครับที่มาเปิดมาหน้าประตูกองหลังมาดริดสกัดไม่ขาดครับ
กองหลังงงนะ
โอ้โหโดยโดนนักเตะที่ชื่อว่าควรเอาบินนั้นแปรจ่อๆเข้าไปเสมอครับ2 เท่าแบ่งกันทีมละ1 คะแนน
ทิ้งห่างออกไปอีกนะ แล้วก็ผลคู่อื่นนะคะมีทางด้านของเรอัลซาราโกซาแพ้เลบันเต้0-1แล้วก็บาเลนเซียเนี่ยแพ้ราโยบาเยกาโนไป0-1ดูตารางคะแนนหน่อยดีกว่าตอนนี้บาร์เซโลนาอยู่ที่
โอ้หายไปอีก2 แต้มใช่ไหม
46 คะแนนนะแล้วก็
นำโด่งเลยอ่ะ
แอตเลติโกมาดริด37 คะแนน
เรอัลมาดริดตกไปเยอะเลยนะ
เรอัลมาดริดตกไปอยู่ที่3 33 คะแนน 13 คะแนนเลยอ่ะ
33 ก็ 13 คะแนน ไปกันใหญ่แล้วนะฮะ